วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรองเท้ากันนะคะ ด้วยสเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด เราจะฉีดไปเลยนะคะ ลูกค้า ทั้งนอกและใน ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ พื้นรองเท้านี้ถอดไม่ได้นะคะ ถ้าถอดได้ลูกค้าต้องถอดออกมาทำความสะอาดด้วยนะคะ นี่ถอดไม่ได้ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกัน แล้วเราจะมาดูนะคะ ว่าคราบสกปรกอย่างนี้จะหลุดออกไหมนะคะ ใช้ได้ทั้งเปียกและแห้งนะคะ ลูกค้า ทำความสะอาดได้ทั้งเปียกและแห้ง เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ขจัดคราบสกปรกที่รองเท้านะคะ สะอาดหมดจดไร้กลิ่นอับนะคะ ลูกค้า นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ